สวัสดีค่ะ แน่นอนว่าช่วงนี้อาจจะมีความเงียบเหงากันไปต่างๆนานาบ้างนะคะ กับข่าวคราวความเคลื่อนไหวของน้องลิซ่า แต่ว่าล่าสุดค่ะ คือน้องสาวเราคนนี้ก็ได้ไปโผล่นะคะ ในคลิปแนะนำตัวของน้องชิกิต้า เด็กสาวชาวไทยวัย สิบสาม ปีที่กำลังจะเดบิวต์ในวง Baby Monster ภายในปีนี้ ซึ่งในคลิปนี้นี่แหละค่ะ บางช่วงบางตอนก็ยังมีน้องแพร Pharita มาร่วมด้วยนะ แต่ว่าที่ทำให้แฟนๆ หรือว่าแม่จีนแซวกันยกใหญ่ ก็เห็นจะเป็นความหน้าเด็กนะคะของรุ่นพี่ลิซ่านี่แหละค่ะ ที่ทำเอาแฟนๆฝากฝั่งจีนคือแซวน้องกันใหญ่นะ ว่าเฮ้ยลิซ่าหน้าเด็กมากอะลูก หนูเดบิวต์พร้อมเด็กๆได้อีกรอบเลยนะ ซึ่งอันนี้ก็เห็นด้วยมากค่ะ พอรุ่นพี่ลิซ่ามาถึงปุ๊บ น้องลิสก็คือน้องลิสอะทุกคน ใบหน้าตะมูตะมีมาก แล้วหน้าก็โคตรเด็กเลยค่ะ แถมในคลิปนี้น้องลิสยังแนะนำนะคะ ถ่ายทอดหรือบางคนจะแซวว่าคายตะขาบอะไรต่างๆให้กับรุ่นน้องก็สุดแล้วแต่จะใช้คำพูดพรรณนาเลยนะแต่เคล็ดไม่ลับที่ลิซ่าได้ถ่ายทอดออกมาก็คือว่า stage แรกโฟกัสไปที่กล้องเลยค่ะเด็กๆ อาจจะแบบเขินๆหรือว่ายังไม่ค่อยกล้านัก แต่ไม่ค่ะ ต้อง shy อย่าได้อาย พวกเราต้อง shy ที่สุดค่ะ เอ่อ อะไรประมาณนี้ละกันนะคะ ก็เป็นคำแนะนำของรุ่นพี่ลิซ่าที่ถ่ายทอดถึงสองเด็กไทย ภายใต้บ้านของ วาย จี นะ ซึ่งเด็กๆทั้งสองคนก็ฟินไปตามๆกันค่ะ เพราะว่ามีรุ่นพี่ลิซ่าเป็น role model อยู่แล้วด้วย แล้วก็เล่นทรายบัม Lalisa ให้แบบสดๆ ถึงขั้นที่แบบน้องชิกิต้าบอกว่าสมบัติ number one ของหนูเลยค่ะ หนูจะเก็บไว้อย่างดีที่สุดอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งนอกจากแฟนจีนเขาจะคุยกันเรื่องความน่ารักของน้องลิสที่โผล่มาให้คำแนะนำกับน้องๆในคลิปนี้แล้วเนี่ย บางส่วนก็โฟกัสไปที่ไทม์ไลน์ของน้องนะคะ ตอนที่ถ่ายคลิปนี้ค่ะ ว่าน่าจะเป็นช่วงตอนที่น้องเพิ่งกลับจากฝรั่งเศสเลย อันนี้แอดมินก็ไม่มั่นใจนะว่าจะใช่หรือเปล่า คือตอนแรกเนี่ยใครๆก็คิดว่าน้องถ่าย Lilifilm หรือว่างานของตัวเอง แต่ว่าที่ไหนได้น้องมาถ่ายลงช่องให้กับวง girl group ใหม่ของ วาย จี ที่กำลังจะเดบิวต์ในปีนี้ แฟนๆบางส่วนก็เลยมีคำถามแล้วก็สงสารน้องนะคะ ว่าอย่างกับ วาย จี เอาเปรียบลิซ่าเกินไปหรือเปล่า คือโซโล่ของน้องลิซ่าก็โปรโมทน้อยมาก แต่กลับเอาน้องมาโปรโมทในช่องใหม่ของวง girl group ที่กำลังจะเดบิวต์ คือเข้าใจได้แหละว่าต้องการมาให้ช่วยดันวงใหม่ แต่ก่อนหน้าคือคุณก็ไม่ได้ดูแลหรือว่าโปรโมทอัลบั้มของลิซ่าได้ดีเท่าไหร่นัก ระยะเวลาการโปรโมทเพียงแค่ สิบหก วันเท่านั้น อะไรประมาณนี้นะคะ อ่ะก็เป็นความเคลื่อนไหวของแฟนๆจีนนะคะ หลังเห็นน้องลิซ่าของเราไปโผล่ในคลิปแนะนำตัวของน้องชิกิต้าในวง Baby Monster ค่ะ อ่ะเดี๋ยวยังไงก็แอดมินขอมาฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนละกันค่ะ
어머, 깜짝이야. 아.